ฟันของเด็กขึ้นเมื่อไหร่ถือว่าผิดปกติถือว่าฟันขึ้นช้าค่ะสำหรับฟันของทารกนะคะ จะเริ่มขึ้นก็คืออายุประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนค่ะ หรือประมาณ หนึ่ง ปีนะ เด็กบางคนก็อาจจะขึ้นเร็วกว่านี้ เด็กบางคนก็อาจจะขึ้นช้ากว่านี้ ฟันที่ขึ้นปกตินะคะ บางคนเนี่ย สามสี่ เดือนก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนขึ้นไป ฟันจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าก็คือขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถ้ากรรมพันธุ์ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีฟันที่ขึ้นเร็ว ลูกของเราก็จะฟันขึ้นเร็วตามสำหรับฟันน้ำนมนะคะ ถ้ากรรมพันธุ์เราฟันขึ้นช้า ลูกก็จะมีฟันขึ้นช้า เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าวิตกกังวลในเรื่องของฟันของลูก การขึ้นของฟันลูกเนี่ยมากจนเกินไป หากลูกอายุ สิบแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีครึ่งแล้ว ฟันยังไม่ขึ้น อันเนี้ยให้สงสัยว่าฟันของเราลูกของเรานะคะ อาจจะมีความผิดปกติอะไรไหม ควรที่จะพาลูกพบทันตแพทย์หรือพบคุณหมอฟัน ฟันขึ้นเร็วเกินไปอย่ากังวลค่ะ ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวล หนึ่งขวบแล้วฟันลูกยังไม่ขึ้น ทำยังไงดีผิดปกติไหม เราไม่สามารถบังคับได้นะคะ ว่าฟันของลูกเราจะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า แต่ถ้าหาก สิบแปด เดือนแล้วฟันยังไม่ขึ้น อันนี้ควรที่จะพบทันตแพทย์เพื่อปรึกษาปัญหาฟันลูกค่ะ